ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อค่ะ จากกรณีนักร้องสาวใบเตยสุธีวันกุญชร หรือว่าใบเตยอาสยามและสามีดีเจแมนนะคะ ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำในคดีร่วมกันฉ้อโกง Forex ทรีดี เนื่องจากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว เพราะเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก ส่งผลเสียหายกว้าง พฤติการเป็นเรื่องร้ายแรง และจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรม หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนีโดยขณะนี้นักร้องสาวใบเตยค่ะยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางตามเดิม ส่วนดีเจแมนสามีของใบเตยยังถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมามีญาติของใบเตยได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานเป็นเงินสดจำนวนห้าล้านบาท ขอปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างพิจารณาคดีเป็นครั้งที่สอง แต่ศาลอาญายกคำร้องไม่อนุญาตทำให้ใบเตยต้องถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำต่อ โดยวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาศาลอาญารัชดาภิเษกผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางกรมราชทัณฑ์ได้เบิกตัวดีเจแมนและใบเตยจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางมายังศาลอาญารัชดา หลังศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษห้าเป็นโจทยื่นฟ้องนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนอายุสี่สิบปีจำเลยที่หนึ่งนางสาวสุธีวันกุญชรหรือใบเตยนักร้องสาวอายุสามสิบห้าปีจำเลยที่สองนายฉัตรชัยคชหินอายุสามสิบห้าปีจำเลยที่สามนายธีรพัฒน์กรกิมวังตะโกอายุสามสิบสองปีจำเลยที่สี่นายสุรนาถนาคมุสิกอายุสามสิบแปดปีจำเลยที่ห้านายอายุวัฒน์ชัยเมธารกูลอายุยี่สิบเก้าปีจำเลยที่หกรวมสามข้อหาคือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จซึ่งจำเลยทั้งหกคนได้ให้การปฏิเสธขอสู้คดี โดยในวันนี้ศาลได้ให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เบิกตัวดีเจแมนกับพวกหกคนมาจากเรือนจำขณะที่พนักงานอัยการคดีพิเศษห้าและทนายความจำเลยมาศาลนอกจากนี้ยังมีบิดาของนางสาวสุธีวันหรือใบเตยเพื่อนและบุคคลใกล้ชิดของจำเลยเดินทางมาให้กำลังใจจนเต็มห้องพิจารณาโดยบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีดีเจแมนและพวกถูกควบคุมตัวเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีโดยนายพัฒนพลดูสู้ผอมผิวดูคล้ำขึ้นสีหน้าแววตาดูมีความกังวลหลังจากนั้นสักครู่มีการเบิกตัวใบเตยเข้ามาในห้องพิจารณาคดีโดยใบเตยร้องไห้ตั้งแต่เดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีได้ตัดผมสั้นเท่าติ่งหูสู้ผอมและผิวคล้ำเมื่อเดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีก็ได้นั่งข้างๆดีเจแมนสามีของเธอ โดยงานนี้ดีเจแมนก็ได้โอบกอดใบเตยจากด้านหลังและลูบศีรษะเพื่อปลอบใจภรรยาก่อนที่ตัวเองก็จะหลั่งน้ำตาตามมาหลังจากนั้นก็เช็ดน้ำตาให้ซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีทั้งคู่มีการพูดคุยกันจับมือกันตลอดเวลาขณะเดียวกันน้องชายของใบเตยซึ่งได้เดินตามมาในห้องพิจารณาคดีด้วยได้นั่งมองพี่สาวและพี่เขยอยู่ด้านหลังโดยมีการพูดคุยกันเป็นระยะซึ่งมีการให้กำลังใจกันก่อนที่บิดาของใบเตยจะเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีซึ่งน้องชายของใบเตยจึงลุกจากที่นั่งเพื่อให้พ่อได้เข้ามานั่งด้านหลังของใบเตย และเมื่อถึงเวลานัดปรากฏว่าพนักงานอัยการโจทก์ได้แถลงขอรวมสำนวนคดีอาญาที่ดีเจแมนกับพวกรวมหกคนเป็นจำเลยเข้ากับสำนวนคดีอาญาออ่าง เก้าสี่เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศาลนี้ที่พนักงานอัยการฟ้องนายแดลันยังหุยไซหรือชัยยังหุยเป็นจำเลยเนื่องจากเป็นการกระทำความผิดในคราวเดียวกันและมีพยานเอกสารหลักฐานเป็นชุดเดียวกันขณะที่ทนายความจำเลยแถลงคัดค้านเนื่องจากเห็นว่าอัยการโจทก์ไม่มีความพร้อมในการตรวจพยานหลักฐานและประวิงคดีประกอบกับคดีนี้จำเลยไม่ได้รับการประกันตัวจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพิมพ์แขกุญชรคุณแม่และน้าชายของดีเจแมนหนึ่งในจำเลยคนสำคัญคดีฉ้อโกง Forex ทรี ดี หมายเลขดำออ่าง เก้าแปดเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างย่านพระโขนงราคาประเมิน หนึ่งจุดสาม ล้านเศษและแคชเชียร์เช็คมูลค่า สาม ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวนายพัฒนพลระหว่างพิจารณา อย่างไรก็ตามค่ะศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้ศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราวจำเลยมาแล้วโดยชี้แจงเหตุผลชัดเจนกรณีจึงไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมยกคำร้องผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ สี่ ยื่นฟ้องดีเจแมนและใบเตยนักร้องชื่อดังพร้อมกับพวกเป็นจำเลยต่อศาลอาญาแล้วมารดาดีเจแมนได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาทขอประกันตัวและเสนอขอติด อี เอ็ม ส่วนใบเตยมีน้องชายของเธอยื่นเงินสด ห้า ล้านบาทและขอติด อี เอ็ม ขอปล่อยชั่วคราวเช่นกันทั้งนี้ศาลอาญาพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรมลักษณะการกระทำเป็นขบวนการอันมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากส่งผลเสียเป็นวงกว้างพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวให้ยกคำร้องก่อนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวดีเจแมนไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและส่วนใบเตยสุธีวันถูกควบคุมตัวไปที่ทัณฑสถานหญิงกลาง อย่างไรก็ตามกับท่านผู้ชมเราคงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะว่าใบเตยและดีเจแมนจะประกันตัวได้หรือไม่บอกได้เลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ